ไปสุดฝีมือยังชงได้อีกครับเวลายังเหลืออยู่ครับ ไปวินาทีสุดท้ายครับ 9 8 8 7 4 3 2 1หมดเวลาวางเลยครับผม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้Lekaround จะพามาเกาะเวทีเชียร์ Leva Contest Speed Presented by La San Marco และ boncafe Thailand ครับ ในงาน Coffee'Cation X Surf Edition ที่จัดไปเมื่อวันที่ 2 ถึง 4 มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะที่โรงแรม La Vela Khao Lak ทีมที่ชนะจะได้รับตั๋วเครื่องบินไปชมงาน Host Milano ที่ประเทศอิตาลีเลยนะครับ
อุ้ยไปเดียวสักคน
ตื่นเต้นไหมฮะถ้าตื่นเต้นขอเสียงเป็นกำลัง
นี่คือนะผู้เข้าแข่งขันนะฮะ
เราตัดทีมที่1ทีมที่2พร้อมซ้อมพร้อมกันทีมที่3ที่4ซ้อมพร้อมกัน
ทั้งคิวซ้อมและการแข่งขันทั้งหมดเลยนะครับผม
เมื่อกี้พาดูบรรยากาศการซ้อมของพี่ตูน 20 นาทีได้กี่แก้วครับ
ครับ ได้ไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ทดลองใช้เครื่องแล้วก็ลอง
อ๋อ
set shot
ทดลองก่อน
สักพักนี่เป็นยังไงใช่ไหมก็สนุกดีครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ เพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
อันนี้คือตัวอย่างช็อต
ใช่
โอ้โห ถือว่าเป็นไงฮะช็อตนี้
ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าผ่านช็อตนี้ก็คือ เข้าห้ามเปื้อนรอบนี้ครับ แล้วก็ห้ามเปื้อนด้านนี้
ครับ
แต่ด้านใน เป็นรอยได้ แล้วก็ต้องมี crema
เครม่าครับ
ใช่ครับ แล้วก็ปริมาณกาแฟต้อง ไม่ต่ำกว่าครึ่ง แก้ว ถามว่ามั่นใจแค่ไหนก็มั่นใจแหละครับ ก็ทำตาม performance ของเราที่ว่าเรามองว่าจะได้กี่แก้วในเวลา 20 นาทีอะไรเงี้ยครับ ก็พยายามทำให้ตาม performance
แจ๋วมากครับ
มัวแต่เต้น
<laughs>
ตามเป้าตอนแรกตั้งเป้าไว้5 แก้วค่ะ
โอ้ห้าแก้ว
ทะลุเราไม่เน้นตำแหน่งเราเน้นตำนาน
นี่จะบอกว่าเป็นคนเดียวที่ถอดรองเท้าวะ ถอดรองเท้า <laughs> มัน
ผิวสัมผัสมันดีพี่
อ๋อทำให้แบบเราเคลื่อนไหวง่ายนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากการแข่งขันเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บแบบเก็บเป็นระเบียบเลยนะเก็บแก้วเก็บถ้วยรองเก็บช้อนเนี่ยเอาไปล้างทั้งหมดเลยเคลียร์เครื่องเคลียร์กากแล้วก็ เช็คเครื่องอีกทีเครื่องบดเครื่องชงนะ
3 2 1หมดเวลาครับผม
ชื่อมิวครับ จากลูสครับผมลูสสาขาไบเทคครับ
ไบเทค
เบียร์ครับ ล้นโต๊ะครับ เรียกได้ว่าล้นโต๊ะเลยทีเดียวโต๊ะแบบแก้วไม่พอเสิร์ฟเมื่อกี้
ทำวีซ่าไปแล้วซ้อมกินสปาเกตตี้
เฮ้ยวีซ่าแล้ว italy ต้องมาแล้วล่ะ นี่เรามาเจอผู้เข้าแข่งขันนะครับ ทีมนี้มีคนกระซิบบอกว่าตอนซ้อมในตัวตึงโยกเร็วมาก
ค่ะตัวแทนร้านยูคัพ coffee ค่ะ
พกความมั่นใจมาเต็มร้อยค่ะ
สุดนะฮะ แล้วเคยใช้เครื่องนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยแล้ว
ไม่รู้ว่าจะได้กี่แก้วแต่ว่าจะทำให้ได้มากที่สุดค่ะ
โอ้โห
จากร้าน
โนตเอสเพรสโซ่จังหวัดลำพูนครับผม
ลำพูนโอ้ยบินมาไกลเลย
มาแพงนะฮะ
ก็หวังถึงรอบ final ครับ ถ้าโชคดีก็ถึงแชมป์เลยครับ
3 2 1วันหนึ่งครับผมขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่สองของเรากับน้องเอสเปรสโซ่ครับ
น่าจะเฉียด200 แก้วนะ
จากวลินดาครับ
นี่มาจากกรุงเทพเลยนะครับ คิวที่ไหนวันนี้
สุดท้าย
โอ้โห เอากี่ร้อยดี
โอ้โห
50
เกินร้อยก็ดีใจแล้วครับ
เราฟัง MC มาตั้งนานนะ MC อยู่หน้าเครื่องตั้งนาน ตอนนี้มีโอกาสแล้ว 5 4 3 2 1 ไป โอ้โห บอกความรู้สึกด้วย ตอนนี้เหมือนลงแข่งอยู่ เป็นยังไง ดูช็อตหน่อยสิ ตอนนี้ผ่านไป 48 วิแล้วครับ 10 วิสุดท้าย
เฮ้ย เหนื่อยวะ
อันนี้คือ 6 แก้วเมื่อกี้เกือบ1 นาทีนะ
ครับผม โอ้โห
อันไหนได้ไม่ได้
DQ ไปแล้วหนึ่ง
เอ้าเหรอ
ใช่ครับเลอะปากแก้วครับ อันนี้คือไม่ได้
ไม่ได้เลย
อันนี้ตกครับ
สรุปแล้วได้กี่แก้วเนี่ย
ขอโทษนะครับ3 แก้วครับจาก6 แก้ว
พอได้อยู่นะ ปีหน้าเราคู่ไหม
เอาสิเฮ้ยลงพร้อมกันไปเลยเป็นไงอยู่ในทีมไปเลยเฮ้ยอันนี้ตะกี้นี้แบบ speed จริงเลยนะ
อันนี้คือเอ้ยเหงื่อแตกจริงเนี่ย
นี่ตะกี้สกัดไป6ช็อตเหงื่อแตกจริงนะ
ได้3บางทีมนี่200 กว่า
ใช่เพราะฉะนั้นยอมใจผู้แข่งขันมากๆแต่ว่าบอกว่าเลว่าของเราเนี่ยมันไม่ได้ดึงยากขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ต้องแบบ speed จริงๆรวมถึงต้องเข้าใจกาแฟด้วยนะฮะเพราะว่าเราต้องรู้ปริมาณกาแฟที่เราต้องใส่ใน bucket เนาะใช่
คือเห็นตอนเขาก็ชงว่าเหมือนง่ายๆนะ
ขอโทษนะเป็นพิธีกรนะกดดันผู้แข่งขันมา10 ทีมไม่คิดว่าแค่1 นาทีของเราตรงนี้ จะแบบจะเหนื่อยขนาดนี้
จริง หลังจากจบการแข่งขันทั้งหมด 10 ทีมแล้วนะตอนนี้ก็ถึงเวลาประกาศ 4 ทีมสุดท้ายที่จะเข้ารอบแล้วก็ไปแข่งชิงพรุ่งนี้ละเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันครับ ลุ้น
ดีโอสคูครับ
ดีโอสคู
4 ทีมสุดท้ายพรุ่งนี้มาลุ้นกัน
เนี่ยผมว่าตัวนี้ตัวเก่งสุดละเต็มที่
เต็มที่ค่ะ
ส่วนพี่ก็เดี๋ยวต้องกลับไปนอนแล้วครับเก็บแรง
พรุ่งนี้ถ้าคิดว่าจะเริ่มจะบวกอีก10 นาทีก็ปวดหลังรอแล้วครับ
ตอนแรกจองที่ดำน้ำพรุ่งนี้ครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะได้ cancel
โอเค
พูดไม่ออกแล้วตอนนี้
ก็เกินคาดค่ะไม่คิดว่าจะติด4ทีมสุดท้ายค่ะ
แจ๋วมากสู้ๆนะพรุ่งนี้ขอมายนโฉมจริงๆเลยแล้วกันนะ สวัสดีครับขอสอบถามเกี่ยวกับเครื่องหน่อยว่าไอ้คันโยกเนี่ยมันต่างกับเครื่องอื่นยังไงการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเนี้ยมันเป็นแบบการโยกนะครับก็คือมันจะต้องใช้แรงเนี่ยในการโยกลงเครื่องที่เราเห็นส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยมันจะทำแรงดันอยู่ที่9 บาร์เครื่องที่มันเป็นระบบเลว่าหรือเป็นระบบสปริงแบบเนี้ยมันจะทำแรงดันขึ้นไปสูงก่อนแล้วก็จะค่อยๆลดแรงดันลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดแรงดันการโยกเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยระบบเลว่าแบบเนี้ยมันมีความอันตรายมากเพราะว่าเวลาเราโยกลงเวลามันดีดกลับเนี่ยมันจะดีดแรงมากเลยมันก็อาจจะตีคางของผู้ใช้งานได้นะครับแต่ว่าของ La San Marco นี่เองอ่ะเขาทำระบบเขาเรียกว่า anti shock เป็น Leva Class ที่เขาทำขึ้นมา
ยังไงครับพี่ช็อคยังไง
จะเห็นว่า
กันยังไง
เวลาเราโยกลงแล้วเราเวลาเราดีดกลับนะครับมันจะค่อยๆ slow move ขึ้นไปไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน
เท่าที่ใช้งานคือไม่เจอติดขัดอะไรเลย
ไม่เจอเลยนะครับก็คือแต่ละคนเนี่ยประมาณ200 แก้วต่อคน20 นาที
สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับเมื่อวานผมเป็น shadow judge ครับ shadow judge ก็จะมีหน้าที่ช่วยจดพวกค่าตัวเลขต่างๆที่ในระหว่างที่กรรมการเขาไปดูแก้ดูอะไรพวกนี้ผมก็คอยดูว่าเอ๊ะเวลาที่ผู้แข่งขันทำเนี่ยเวลามันได้ไหมช็อตไหนที่มันดูจะมีปัญหาไงครับผมก็จะช่วยเช็คตามให้ไปด้วยผู้แข่งขันทำเร็วมากคือแบบอู้เร็วกว่าตอนบาริสต้า ลองเลย ก็อันนี้เป็น tamper ของมันเลยครับอิตาเลียนปึ๊บ Italian style
อ๋อตัวนี้เลย
ปั๊บจับยัดโยกลงมาเพื่อให้น้ำเต็มกระบอกครับ
ครับ
แล้วก็ดันกลับไป
อุ้ยแค่นี้เหรอพี่
ใช่
อ๋อแล้วมันก็ค่อยๆขึ้นไปแบบนี้
ค่อยๆเด้งกลับช้าๆครับ
แล้วช็อตก็
ออกมา
ไหลแบบนี้
ใช่ถ้าประมาณนี้ก็เป็นตัว ristretto แต่ถ้าจะลากเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ก็จะยาวไปต่ออีกหน่อยนึงครับ
อันนี้คือเราคำนวณไปแล้วว่าปริมาณที่จะออกมาเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่คือเสร็จแล้วเรียบร้อย
ใช่เป็นธรรมชาติของระบบของเลว่าเลยว่ากระบอกสูบเนี่ยมันจะบอกแล้วว่าในหนึ่งกระบอกเนี่ยสามารถที่จะทำให้น้ำออกมาได้เท่าไหร่แต่มันสามารถเล่นเทคนิคพวกอย่างอื่นก็ได้เช่น
ครับผมเฮ้ยดูแบบการทำมันเหมือนไม่ยากเลยเนาะ
ใช่ครับถ้าชินๆก็สบายๆนะ ทุด
นี่ปล่อย
ไป
ช็อตก็ไหล
รู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้น้ำมากขึ้นกดลงอีกรอบนึง
อ้าวได้ด้วยเหรอ
แล้วดันกลับ
อ๋อคือเราโยกคือให้มัน
ซ้ำได้
น้ำเข้ามา
เพื่อดึงปริมาณน้ำได้ครับใช่ครับมันก็ได้ปริมาณน้ำช็อตที่มากขึ้นครับแล้วแต่เทคนิคว่าลูกค้าต้องการกาแฟแบบไหนอย่างเงี้ยครับอยากได้อเมริกาโน่ที่แบบดึงลากยาวๆเราก็ทำให้ได้เหมือนกันครับ
เอาท่าไหนดีครับต้น หรือว่าแล้วแต่เรา
แล้วแต่เราเลย
เฮ้ยก็ไม่ได้ยาก ถึงว่าแบบน้องผู้หญิงก็แบบโยกได้ง่ายแล้วนี่ถอดออกละ pressure มันก็ค่อย drop ใช่ไหมฮะ drop แบบนี้อ๋อ
แบบนี้แข่งได้เลยนี่หว่า
แบบนี้ผ่านไหมผ่านไหม ไอ้ยะ
โอ้ดีอยู่
ไอ้ยะ ขอบคุณครับพี่ต้น สุดยอด วันนี้เห็นแบบตัวช็อตอ้อมโต๊ะมาเลยประมาณเท่าไหร่พี่ นับไหมนับไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ต้องอัดฉีดแล้วล่ะดู โอ้เลือดเขาเรียกเลือดขึ้นหน้า
เดี๋ยวเราไปอัดฉีดกันที่มิลานเลยครับเดี๋ยวเรารถมิลานโน่ไป
จองตั๋วจองตั๋ว
ตื่นเต้นแทนผู้เข้าแข่งเลยค่ะก็อยากให้ได้รางวัลกลับบ้านนะคะอยากไป italy
คาดหวังนะคะพร้อมจองตั๋ว italy แล้วนะคะ
ดิโอสกูสู้
สองคนนี้จะพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้น30 นาทีนี้จะเป็นของพวกคุณฮะ3 2 1 เริ่มครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมหญิงของเราหนึ่งเดียวในวันนี้ด้วย
และช่วงสุดท้ายนะครับโอ้โหมีโชว์พิเศษนะจากแชมป์ฟรานเชสโก้กับพี่ต้นกมลวัฒน์โคตรมันเลยดูบรรยากาศกัน คุณฟรานเชสโก้เนี่ยเจ้าของสถิติ World Record นะครับ1ชั่วโมง703 แก้ว
วิ่งแล้วนะครับผม
เฮ้ยเห็นพี่ต้นลองแข่งแล้วเป็นไง
โอ้โหพี่เรียบแก้วพิษ
ผิวมากผิวมาก นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผู้เข้าแข่งขันนะครับมาดูมาการแล้วก็แชมป์ด้วย
อยากจะเอาช้อนไปปักแก้วเขามากเลยค่ะ
โอ้สนุกสนุก
อย่าลืมหายใจ
9 คนวัด9 คนวัดฟรานเชสโก้ฟรานเชสโก้
9 คนวัดฟรานเชสโก้
โอ้โหวางอยู่บนโต๊ะที่10นะครับโต๊ะหนึ่งวางได้35แก้วก็น่าจะ300กว่าแก้วแล้วนะ4ทีมสุดท้ายที่เข้าไปเนี่ยใครจะทำได้จำนวนแก้วมากที่สุด 5 4 3 2 1 และแล้วเราก็ได้มาคุยกับแชมป์สักทีนะครับ
สวัสดีครับ
ผมตามดูเกาะขอบเวทีผมโอ้โหโยกมันมาก
ครับผม
สุดๆ
ครับผม
ถ้าอยากเห็นการโยกแบบนี้ต้องไปที่ไหน
สาราคาเฟ่ครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับหน้ามออุบลเลยถือว่าคุ้มกับที่เราซ้อมครับผมเรามีโอกาสซ้อมเท่าๆกันทุกๆคนเราก็ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะเราไม่เคยเจอเครื่องแต่เครื่องเขาดีมากเลยครับโยกขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลย
ตอนนี้รู้หรือยังว่าเราได้กี่แก้วฮะ
ตอนนี้เราจำได้ตอนนี้น่าจะเบลอไปหมดแล้ว
ฝากไปติดตามนะครับซาร่าคาเฟ่อุบลราชธานีเนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณ
พิกัดหน้ามออุบลเลยนะครับสวัสดีครับ
ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับถ้ามีงานกาแฟดีๆที่ไหนคอยติดตามช่อง Lekaround ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูให้ติดขอบเวทีกันเลยบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้